สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดไลค์นะคะใน Instagram ด้วยเว็บไซต์ kmm th นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลย อ่ะก่อนอื่นนะคะให้เปิดแท็บใหม่นะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า kmm th ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ให้คลิกลิงก์นี้เลยนะคะ อ่ะมันก็จะเด้งมาสู่หน้านี้เป็นหน้าหลักนะคะสำหรับใครนะคะที่เคยสมัครสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานไปเลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะคะ ก็สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆนะคะแค่มีชื่อผู้ใช้งานจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลนะคะ สามารถใช้อีเมลที่มีขึ้นมาเองก็ได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ สมัครสมาชิกใช้งานได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้นะคะ อ่ะมาเข้ามาแล้วจะเป็นหน้านี้หน้าแรกนะคะว่าเราต้องการที่จะเพิ่มสนใจ Instagram นะคะ ก็เลือกไปที่ Instagram ได้เลยนะคะเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการนะคะ เป็น หัวใจนะคะ เลื่อนหาได้เลยนะคะ ถูกใจนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะเลือกบริการที่ต้องการนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะคะไป copy link หน้ารูปภาพนะคะหรือหน้าวิดีโอของเรานะคะ อ่ะอันนี้นะคะ copy link ตรงนี้ได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวางนะคะ จากนั้นให้เลือกปริมาณที่ต้องการนะเอาสองร้อยก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่หนึ่งบาทกว่าๆนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อนะคะ อ่ะเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ และอยากเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็มาที่เติมเงินได้เลยนะคะ ขั้นตอนช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้ทั้งหมดหกช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ โอนเงินแนบสลิป True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะคะ Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะ แต่ละช่องทางนะคะก็จะ มี วิธีการเติมให้นะคะ สามารถเติมได้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีประวัติการเติมเงินให้ตรงนี้นะคะ อ่าแล้วมาดูที่บริการกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ขออภัยอ่ะดูอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ประวัติการสั่งซื้อของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างเราดำเนินการนะคะ อ่ะต่อมานะคะที่บริการนะคะ มีให้ทุกแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube TikTok Instagram Telegram Twitter นะคะ มีให้หมดเลยนะคะ สามารถที่จะมาเลือกสรรดูได้เลยนะคะ ว่าสนใจอะไรนะคะ และตอนนี้ก็มีของ ไลน์ นะคะ ของ Shopee อะไรมากมายของ Shopee ก็มีนะคะ แล้วก็มีของ บี เค ด้วยนะคะ นี่มีให้หมดทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้นะคะแล้วเกิดปัญหานะคะ อยาก แก้ไม่สามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ก็มาที่นี่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทางตัวช่วยเหลือนะคะ กับทาง ไลน์ นะคะ ไลน์ ก็สามารถ แอด ไอ ดี ตามนี้ได้เลยนะคะ หรือไม่สะดวกที่จะ แอด ไอ ดี ก็จะมีให้สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะคะ แค่คลิกเข้าไปนะคะ ต่อมานะคะทางตัวช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แจ้งปัญหาได้เหมือนกัน แต่อันนี้จะรอ ระยะเวลาจะมีระยะเวลาในการที่แอดมินต้องตอบนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากให้เร็วแบบเร่งด่วนนะคะ ให้ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะคะ ก็แค่คลิกตรงนี้นะคะ ก็จะเด้งไปทางไลน์ให้นะคะ ต่อมานะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับใครนะคะ ที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ สามารถที่จะแนะนำเพื่อนได้นะคะ เพียงแค่ copy ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนนะคะ จะได้ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ที่เพื่อนเติมเข้ามานะคะ และตอนนี้นะคะทางเว็บไซต์นะคะ ได้มีแอปพลิเคชันสำหรับมือถือให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play และ App Store เลยนะคะ ดาวน์โหลดฟรีนะคะ แค่พิมพ์คำว่า kmm ลบ ที เอช ดอท คอม นะคะ ก็จะขึ้นมาให้สแกนให้ขออภัยให้ดาวน์โหลดกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนนี้ยอดถูกใจเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ขอรีรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะยอดก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดหรือมีอาการเสียงแหบแห้งประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับดีค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ